พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระบูชาประจำวันสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ตำนานพระพุทธรูปปางถวายเนตร หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในสัปดาห์ที่สองนั้น เสด็จจากบริเวณโพธิมณฑลไปทางทิศอีสานของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับยืนกลางแจ้ง เพ่งดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่กระพริบพระเนตร อยู่ในที่แห่งเดียวตลอด7 วัน ที่ที่ประทับยืนนั้นปรากฏเรียกในภายหลังว่า อนิมิสเจดีย์ พระพุทธลักษณะ มีพระอาการประทับยืน พระกรทั้งสองข้างปล่อยลง พระหัตถ์ทั้งสองคว่ำไขว้ทับกันที่พระเพลา โดยมีพระหัตถ์ขวาไขว้ทับบนพระหัตถ์ซ้าย ทรงลืมพระเนตรไม่กระพริบ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ให้สวดมนต์บูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตรเต็มกำลัง6 จบ โดยมีหัวใจพระคาถาดังนี้ อวิสุนุสสานุติ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ พระบูชาประจำวันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ตำนานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ในสมัยนั้นเกิดกรณีพิพาทขึ้น ระหว่างพญาติสองพระนคร คือศากยะฝ่ายหนึ่งฝ่ายพุทธบิดา กับโกริยะฝ่ายหนึ่งฝ่ายพุทธมารดา เรื่องแย่งน้ำในแม่น้ำโลหินี ต่างฝ่ายต่างก็กั้นทำนบแย่งไขน้ำเข้าของตนก่อน เลยเกิดทะเลาะวิวาทกันจนลุกลามใหญ่โต ไปจนถึงเจ้านายกษัตริย์ทั้งสองพระนคร ต่างยกทัพออกมาประจันหน้ากันบนสองฟากแม่น้ำ มุ่งจะทำสงครามกันเป็นการใหญ่ พระพุทธองค์ทรงทราบเสด็จมาประทับระหว่างทัพ ทั้งสองฝ่ายพอเห็นพระองค์ต่างก็วางอาวุธ ถวายนมัสการพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า น้ำกับกษัตริย์อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ต่อจากนั้นก็แสดงธรรมเรื่องความสุขอันเกิดจากการไม่มีเวรต่อกันเป็นต้น พระพุทธลักษณะมีอาการประทับยืน พระหัตถ์ซ้ายและพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระแบฝ่าพระหัตถ์ไปข้างหน้า ผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้สวดมนต์บูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเต็มกำลัง15 จบ โดยมีพระคาถาย่อดังนี้ อิระชาคะตะระสา พระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระบูชาประจำวันสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ตำนานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ปางนี้เป็นปางที่แสดงถึงการบรรทมตามปกติของพระพุทธองค์ ซึ่งผิดจากสามัญชน คือพระองค์บรรทมด้วยทรงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ลักษณะการบรรทมของพระองค์ก็ปรากฏที่ภาพแล้ว การบรรทมแบบนี้เรียกว่าสีหไสยาสน์ ไม่มีการพลิกกลับไปมา เหมือนสามัญชน ทรงอยู่อย่างนี้ตลอดตั้งแต่หลับจนตื่น บางตำราเรียกว่า ปางโปรดอสุรินทราหู มีพุทธลักษณะ มีพระอาการในทางไสยาสน์ ทอดพระกายตะแคงด้านขวา พระกรขวาตั้งพระหัตถ์รองรับพระเศียร พระกรซ้ายวางทอดไปตามพระวรกาย พระบาทซ้ายทับพระบาทขวา ผู้ที่เกิดวันอังคาร ท่านให้สวดมนต์บูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์เต็มกำลัง8จบ โดยมีพระคาถาย่อดังนี้
ติหังจะโตโรทินัง
พระพุทธรูปปางอุ้มบาท พระบูชาสำหรับผู้เกิดวันพุธกลางวัน ตำนานพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ปางนี้แสดงถึงกิจวัตรประจำวันของพระองค์ ที่เรียกว่าโปรดสัตว์ โดยออกบิณฑบาตทุกเวลาเช้าไม่มีเว้น ผู้ใดได้ใส่บาตรถวายพระพุทธองค์ หมายความว่าผู้นั้นจะได้รับพระอานิสงส์อันไพศาล อีกในหนึ่ง น่าจะหมายถึงตอนที่พระพุทธองค์เสด็จไปโปรด พระพุทธมารดาบนเทวโลกครบ3เดือน เสด็จจากเทวโลกลงมารับบาตรจากพุทธบริษัท ณ เมืองสังกัดนคร ซึ่งมีผู้ไปคอยใส่บาตรกันมากมายในวันนั้น ที่เราเรียกกันว่า ตักบาตรเทโว มาจากคำเต็มที่ว่า เทโวโรหณะ อันแปลว่า การหยั่งลงมาจากเทวโลก พุทธลักษณะมีพระอาการประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองทรงอุ้มบาตร โดยมีพระหัตถ์ทั้งสองประสานรองรับบาตร ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันท่านได้สวดคาถาบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรให้เต็มกำลัง17จบ โดยมีหัวใจย่อของพระคาถาดังนี้
ปิสัมละโลปุสัตพุทธ
พระพุทธรูปปางป่าเลไล พระพุทธรูปสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ตำนานพระพุทธรูปปางป่าเลไล พระพุทธรูปปางป่าเลไลนี้ เป็นปางที่จำลองพระอิริยาบถของพระพุทธองค์ เสด็จปลีกวิเวกไปจำพรรษาในป่ารักขิตวัน มูลเหตุเกิดจากพระภิกษุสงฆ์สองฝ่ายคือ พระวินัยธรกับพระธรรมกถึกทะเลาะกัน พระพุทธองค์ทรงห้ามถึง3ครั้ง แต่ไม่ฟังพระพุทธองค์ เลยเสด็จปลีกไปประทับในป่าที่ชื่อลักขิตวัน ในป่านั้นมีช้างอาศัยอยู่มาก แต่มีพญาช้างสารชื่อเลไลกุญชร ได้ถวายการอุปถากบำรุง พระพุทธองค์โดยหาผลไม้และน้ำมาถวาย และกันไม่ให้สัตว์อื่นและบุคคลอื่นไปรบกวน ในป่านั้นยังมีพญาวานรตัวหนึ่งชื่อมกฎวานร เห็นพญาช้างเลไลปฏิบัติเช่นนั้นต่อพระพุทธองค์ ก็ได้ทำตามบ้าง โดยหารวงผึ้งมาถวาย ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ท่านให้สวดบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไลให้เต็มกำลัง12จบ โดยมีหัวใจย่อของพระคาถาดังนี้
คะพุทธปันทูธัมวะคะ
พระพุทธรูปปางสมาธิ พระบูชาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ตามตำนานพระพุทธรูปปางสมาธิ ปางนี้แสดงถึงตอนตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตามเรื่องว่าเย็นวันหนึ่ง พระมหาบุรุษเสด็จมาสู่ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งตั้งอยู่ณฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา มีหาดทรายยื่นไปจนถึงชายน้ำ ประทับนั่งขัดสมาธิ ผินพระพักตร์ไปทางทิศบูรพา ผินพระปฤษฎางค์ไปทางต้นโพธิ์ทรงอธิษฐานว่า แม้ร่างกายของเราจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนัง เอ็นและกระดูก ถ้ายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด จะไม่ลุกขึ้นเพียงนั้น ครั้นพระอาทิตย์ตก พระองค์ทรงกำจัดกิเลสมารไปเสียได้ ได้ตรัสรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณในยามต้น ตรัสรู้จุตูปปาตญาณในยามกลาง ครั้นถึงยามสุดท้ายใกล้รุ่งแห่งวันเพ็ญวิสาขะ ก็ได้ตรัสรู้อาสวัคยญาณเห็นแจ้งในอริยสัจสี่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธลักษณะมีพระอาการนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองหงายประสานวางสู่บนพระเพลา ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านได้สวดบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิให้เต็มกำลัง 19 จบ โดยมีพระคาถาย่อดังนี้
พะสัมสัมวิสะเทภะ
พระพุทธรูปปางลำพึง พระบูชาสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ตำนานพระพุทธรูปปางลำพึง หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ล่วงสัปดาห์ที่ 7 เสด็จประทับที่ควงไม้ไทร ทรงรำพึงว่า ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี้ลึกซึ้งมาก ยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตาม ทรงท้อพระทัยที่จะสอน แต่อาศัยพระมหากรุณาเป็นที่ตั้ง จึงทรงเล็งเห็นว่าในโลกนี้ผู้ที่จะรู้ตามได้ก็คงมี จึงตกลงพระทัยจะสอน ทรงนึกถึงผู้ที่ควรโปรดก่อน เช่นอาลาลดาบสกับอุทกดาบส แต่ท่านทั้งสองนี้หาบุญไม่ได้เสียแล้ว จึงมีอยู่แต่ปัญจวัคคีย์ จึงทรงตัดสินพระทัยว่า ควรจะโปรดปัญจวัคคีย์ แล้วมุ่งพระพักตร์เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี พระพุทธลักษณะมีพระอาการประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นประสานกันที่พระอุระ คว่ำฝ่าพระหัตถ์ทั้งสอง เข้าหาพระวรกาย พระหัตถ์ขวาไขว้ทับพระหัตถ์ซ้าย ผู้เกิดวันศุกร์ท่านได้สวดบูชาพระพุทธรูปปางลำพึงให้เต็มกำลัง 21 จบ โดยมีหัวใจย่อของพระคาถาดังนี้ วาโทโนอะมะมะวา พระพุทธรูปปางนาคปลก พระบูชาสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ตำนานพระพุทธรูปปางนาคปลก หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ในสัปดาห์ที่ 6 เสด็จไปยังทางทิศอาคเนย์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับควงไม้จิก เสวยวิมุตติสุขตลอด 7 วัน ฝนตกพรำตลอดเวลา มีพระยานาคมาวงขนดตัวล้อมพระองค์แล้วแผ่พังพาน บังฝนให้ พระองค์ทรงเปล่งพระอุทานสรรเสริญ ความสงัด และความไม่เบียดเบียนกันว่าเป็นสุขในโลก พระพุทธลักษณะมีพระอาการประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองหงายวางซ้อนกันบนพระเพลา มีพญานาคตัวเดียวเจ็ดเศียรแผ่พังพานอยู่บนเหนือพระเศียรของพระพุทธเจ้าที่เป็นการบังฝน ท่านที่เกิดวันเสาร์ให้สวดบูชาพระพุทธรูปปางนาคปกให้เต็มกำลัง10 จบ โดยมีพระคาถาย่อดังนี้ โสมานะกะริถาโท